สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจพี่รุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ นี่ได้แล้วนะคะ <laughs> อีหลาได้ที่นอนอีกแล้วนะคะ อีหลาได้ที่นอนอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ จากคุณแม่ยุพินเนาะเอาที่นอนส่งที่นอนมาให้หลาสีชมพูด้วย ที่นอนใหม่ของอีหลา <laughs> ที่นอนใหม่ของอีหลาดวงใจนะคะ พ่อปูไว้ตรงนี้เหรอ
นี่
โอ้ยนี่นี่นี่
สาวสวยด้วย
พี่พอใจอย่าพึ่งลูกพี่พอใจ
นี่
โอ้ยมาถึงก็กอดพ่อเลยเนาะกอดพ่อเลย
นอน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  นอนเลย นอน
นอนนอนได้ที่นอนใหม่อีกแล้วนะคะ
นอนเลย
สีหวานแหววเลยอันนี้หวานแหววเลย นอนกับพ่อเลย
นอนนะ
ที่นอนใหม่ของ คุณแม่ยุพิน ส่งมาให้น้องดวงใจเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุพินค่ะที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ได้ที่นอนใหม่แล้ว ยังไม่มีหมอนข้างเลยเนาะ ยังไม่มีหมอนใช่ไหมลูกอยากได้หมอนไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยุพินค่ะที่เมตตาเนาะอีหลาดวงใจนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะส่งที่นอนมาให้อีหลาแล้วได้เปลี่ยนกันกับ ของคุณแม่ยุ้ยนะคะเนาะ
แล้วมา
กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ก็ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุพินนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุพินค่ะโอ้ยมีหยอกพ่อด้วยเบาๆสงสัยจะคิดถึงพ่อมากละสิวันนี้ วันนี้แบบพ่อเข้ามานี่อ้อนพ่อใหญ่เลยนะเราเนี่ยอ้อนเก่งเหมือนกันนะเนี่ย อ้อนพ่อเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
นอน
อ้อนพ่อเก่งเหมือนกันเนาะคนเก่ง
นอนบนตักเนาะ
นอนมาตักพ่อว่าให้นอนบนตักเลยวันนี้ เดี๋ยวนอนบนตักแล้ว เร็วนอนบนตักพ่อแล้วโอ้ยวันนี้อ้อนพ่อแปลกๆค่ะคนอ้อนพ่อ วันก่อนนี่ซนวันนี้อ้อนพ่อเลยค่ะแม่แม่แก้วอย่าห่วงหลายดูค่ะดูค่ะแม่แก้ว นี่ใครแบบมาเล่นกับน้องไม่นางไม่ค่อยพอใจเลยนะโอ้ยอย่าหันมาทางนี้ ดูค่ะ นินทาเราไม่ได้เลยเนาะแม่แก้ว รีบหันมาเลยดูค่ะแม่แม่ดูอารมณ์ของนางค่ะดู ตานางค่ะ สายตาของนางเนาะ มาดูคนอ้อน <laughs> เด็กอ้อนพ่อนะอ้อนเก่งด้วยนี่ โอ้ยคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อเนาะ อ้อนพ่อเก่งด้วยนะนี่ พ่อด้วยค่ะโอ้ยจุ๊บจุ๊บพ่อ <laughs> อ้อนพ่อเก่งด้วย นี่นั่งลงเลยลูกนั่งลงยังไงคะอ้าว พอแม่เข้ามาเขามาเล่นกับแม่แล้ว ไม่เอาหนูจะเล่นแม่แรงนะลูกแม่ <laughs> มือแม่ยังเจ็บอยู่เลยนะ <laughs> อย่า ดูอ่ะโอ๊ยไปหาพ่อเลยไปหาพ่อสิคะไปเล่นกับพ่อเนาะ
มา พ่อเขียดมาเล่นอีกแล้วพ่อเขียด
นะพี่เขียดก็มาเด้อค่ะพูนมาแล้วค่ะพี่เขียดที่พูนอ่ะ โอ้ยเนาะคนอ้อนพ่อเก่งค่ะ อ้อนเก่งอ้อนเก่งอ้อนเก่งมากเลยค่ะ จะไปไหนเนี่ย ไม่ตามพ่อให้เพิ่งไปพ่อเล่นอยู่นี่แหละเล่นกับหนูก่อน นี่มาเลยมาเลย ใครมาเยี่ยมหนูนี่ ใครมาเยี่ยมหนู นู่นใครเอ่ยใครเอ่ยดูไปดู กำลังมาเลยนะพี่เขียดค่ะไปไหม พี่เขียดเด้อค่ะ <laughs> นู่นอยู่นู่นไปแล้วไปล้างมือแล้ว นี่ นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะแม่ <laughs> นอนนานด้วยนะคะโอ้ยที่นอนสวยๆนอนหลับเลย นี่นะคะ อีหลาหลับปุ๋ยเลยแม่แก้วเจ้าอย่าปลุกลูกหลาย แม่แก้วนางห่วงลูกค่ะแม่ โอ้ยเนาะ โอ้ย มีที่พิงด้วยนะคะแม่ โอ้ยเนาะกำลังแบบ นี้นอนสบายเลยนะคะ หลานนอนสบายเลยค่ะแม่หลับปุ๋ยเลย นี่นะคะ มาที่นอนนิ่มๆอีหลากระลับเลย แม่แก้วอย่าปลุกลูกเด้อ อย่าปลุกลูกนะคะแม่แก้ว กลางคืนไม่ยอมนอนนะคะแม่ ส่วนมาก วันนี้จะนอนกลางวันได้นานกว่าทุกครั้งค่ะว่าแม่แก้วปลุกไม่ค่อยได้นะคะ เนาะ อารมณ์ดีนะคะแม่ๆ ดูค่ะ นอนหลับเลย หลับเลย นั่นนั่นแม่แก้ว เวลามาหาลูกนาง นางก็แบบชอบปลุกนะคะคุณแม่คะ นางไม่ค่อยให้คนมาใกล้ลูกนางนะคะ เอ๊ะ สาวน้อย สาวน้อย นอนน่ารักแท้ลูกหลาน แดดจะส่องหนูแล้วเนี่ย <laughs> แต่หนูก็ชอบนอนเนาะ เอ้ย ดูลืมตามองด้วยนะคะ โอ้ย โอ้ย หลับเลยลูกหลับ มีความสุข อ่ะ หลับเลยค่ะ หลับเลย ไม่ได้นินทาอะไรหนูนะลูก ให้หนูนอนนะคะ เปล่านินทานะลูกนะ ว้าย หลับยาวๆ เลยนะคะ หนูน้อย นี่ค่ะคุณแม่ ท่านอนของนางค่ะ นะ มีที่นอนสบายๆ แล้ว ก็จะได้เปลี่ยนกันนะคุณแม่ค่ะ ได้ที่นอนมาสองคืนเลยนะคะ สลับกันนอนนะคะคุณแม่ค่ะ อันนึงก็นอนกลางวัน อันนึงก็ไว้นอนกลางคืนนะคะ ดูค่ะ เอ็นดูเด็กนอนแท้ น่ารักที่สุดเลย ตะมุตะมิเลยนะคะคุณแม่ ดูค่ะ แม่แก้วนางพยายามจะปลุกลูกค่ะคุณแม่ หนูกำลังหลับสบายเลยแม่แก้ว อย่าปลุกหนูนะ นะแม่นะ ดูท่านอนของน้องเลยมีความสุขเลยนะคะคุณแม่ค่ะ โอ้ย สุขแต่นานๆ แม่แก้วพูดยังไม่สุดคำเลยนะ ดูค่ะ ดูค่ะ นางพยายามจะทำให้ลูกตื่นค่ะคุณแม่ อีหล่าว่าอย่ากวนหนูค่ะ เดี๋ยวหนูกลางคืนหนูสิเป็นยามให้ แม่แก้วอย่ากวนหนู แม่อย่ากวนหนู พูนพูนพูน แม่อย่ากวนหนูนะคะ เดี๋ยวกลางคืนหนูจะเป็นยาม ให้แม่ๆ ได้นอนพักผ่อน เวลาแม่นอนเนาะ น้องก็จะเดินวนนะคะ เดินวน <laughs> เดินวนนะคะ คุณแม่คะ ดู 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 แม่แก้วเจ้าเป็นหยังนี่ ดูพยายามค่ะ โอ้ ขนลุกหมดแล้ว เอ้ย แม่ๆ ขาเสียงดังมากเลยอะ แม่แก้ว โอ้ยเนาะ พอรถไม่หยุด เอ้ย ลูกก็ตื่นตัวเนาะ นั่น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  แม่แก้ว ขนลุกไม่มีเพราะเรานี่แหละ แม่แก้ว ยิ่งพูดยิ่งทำใส่เด้อแม่แก้วนี่ ไม่ได้ทำอะไรลูกของเธอเลยนะแม่แก้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรลูกของเธอเลยนะ ขอเลยนะแม่แก้ว อย่าทำน้องแม่แก้ว น้องจะนอน น้องจะนอน แม่แก้วจะเป็นหยังนี่ ใช่ไหมล่ะไอ้ละเนาะ หนูจะนอนค่ะ หนูจะนอน โอ้ย น่ารัก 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 นี่น่ารักที่สุดเลย ไม่ได้นอนเลยค่ะแม่แม่ แม่แก้วปลุกแล้ว แม่แก้วปลุกหนูไปแล้ว ดูค่ะแม่แม่ หวง หวงค่ะ ดูค่ะ กอดลูกไปเลย ไม่ให้นอนค่ะคุณแม่ ไม่ยอมให้หลานนอน ต้องปูที่นอนไว้ข้างๆ ตรงนี้ด้วยเนาะค่ะคุณแม่ ปูไว้เรียงกันสองผืนเลยนะ จะได้นอนหลับสบายนะคุณแม่ค่ะ โอ้ย แม่แก้วจะเป็นหยังนี่ หือ หวง หวงจริงๆ ค่ะ คุณแม่นะ หวงลูกมากนะคะ มันจะปูที่นอนให้น้องสองผืนติดกันเลยนะแม่เนาะ น้องจะได้นอนสบายนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สด ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเราในครั้งต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ